สวัสดีครับ ผมประชุมวราพุทธนะครับ เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปโรงพยาบาลเบญจลักษ์เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสได้มารับฟังการบรรยาย ในงานเรื่องงาน r2r นะครับ ของท่านอาจารย์นายแพทย์ อัครินทร์นะครับ นินมานิต ซึ่ง ต้องบอกเลยว่าเท่าที่ผ่านมาเรื่อง r2r กับผมเนี่ย ยังค่อนข้างที่จะห่างไกล ทั้งที่บางอย่างเหมือนเราทำอยู่แต่ ไม่รู้ว่าจุดโฟกัสมันคือตรงไหน วันนี้พอได้มาฟังอาจารย์บรรยายแล้ว รู้สึกว่าเริ่มมีไอเดียได้ get อะไรมากขึ้น นะครับ จากสิ่งที่ไม่รู้หรือสิ่งที่ทำอยู่ประจำ เราไม่ทราบว่านั่นคือ r2r เราก็ได้มาประมวลภาพเข้าด้วยกัน ประมวลผลออกมา รู้ว่าอนาคตข้างหน้าเราจะนำงานประจำที่เราทำอยู่มา เข้าสู่กระบวนการ r2r อย่างไรนะครับ ซึ่งวันนี้ ในห้วงเวลาที่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ เรายังได้ขนาดนี้ ผมก็เลยอยากจะขออนุญาตเชิญชวนพี่น้องชาวศรีสะเกษ อุบลยโสธรอำนาจเจริญมุกดาหาร ในเขตบริการสุขภาพที่ สิบ ของเรานะครับ ได้ ไปติดตามอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในงาน นี้ครับ r2r เสริมพลังสร้างคุณภาพสู่สุขภาพนะครับ ขออนุญาตเชิญชวนไปนำกันเด้อครับเด้อ